โอหลังจากนี้ไปไม่รู้ว่าอนาคตของเจดอนซานโชกับแมนยูจะเป็นยังไงต่อไปครับล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูไม่ชัวร์อนาคตซานโชแล้วครับว่าจะอยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้ เอริกเทนฮากครับกุนซือแมนยูครับยอมรับว่าเขายังไม่รู้เลยว่าเจดอนซานโชเนี่ยจะกลับมาเล่นให้กับแมนยูได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับไม่ชัวร์แล้ว ปีกวัยยี่สิบสามปีอย่างซานโชต้องฝึกซ้อมแยกจากทีมชุดใหญ่หลังจากตอบโต้เทนฮากซึ่งวิจารณ์เขาซ้อมไม่ได้มาตรฐานจนไม่มีชื่อในเกมที่แพ้อาร์นอลเมื่อวันที่สามกันยายน ซานโชเนี่ยถูกโพสต์บนโซเชียลมีเดียแล้วในเวลาต่อมาแต่อนาคตของเขาในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดยังมืดมนนะครับ เมื่อเอริกเทนฮากถูกถามว่าซานโชเนี่ยจะได้เล่นให้กับสโมสรแมนยูอีกหรือเปล่าเทนฮากบอกว่า ผมไม่รู้พรุ่งนี้เรามีเกมสำคัญเปิดบ้านเจอกับไบรตันเรามีหลายเกมให้ต้องเล่นผมแค่โฟกัสกับโปรแกรมการแข่งขัน เขาจะไม่ได้เป็นตัวเลือกเพราะงั้นในเวลานี้เขาไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะเขาไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้ อันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากได้สัมภาษณ์นะครับ ไม่รู้จริงครับว่าอนาคตของซานโชจะเป็นยังไง แมนยูออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับเมื่อพวกเขาเก็บได้หกแต้มจากสี่นัดนะครับอือหือเอาละสิครับแล้วเจอไบรตันซะด้วยนะครับต้องมาลุ้นกันว่าอนาคตของซานโชหลังจากนี้กับปีศาจแดง จะมีโอกาสไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม